ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมกราบสวัสดีพี่วันชิตาวันชานนท์และกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสมาแบ่งปันธรรมจากหนังสือ หลวงปู่ฝากไว้ ซึ่งเป็นครั้งที่3ค่ะ ลูกขอพระเมตตาขอพระบารมี จากองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์และหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์การแบ่งปันธรรมของลูกในครั้งนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ คำว่าหลวงปู่ในที่นี้หมายถึงหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ซึ่งเป็นการ รวบรวม ข้อธรรม เทศนาของหลวงปู่ ไว้ โดยรวบรวมโดยท่านพระราชวรคุณสมศักดิ์ปันทิโต ค่ะ สานุศิษย์ของหลวงปู่ทุกท่าน ทุกคนเชื่อว่าจะจำบทที่หลวงปู่ได้สรุปอริยสัจสี่ ไว้ ดังนี้ นะคะ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธค่ะ ต่อไปหลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่7จริงแต่ไม่จริง ผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ทำสมาธิภาวนา เมื่อปรากฏผลออกมา ในแบบต่างๆย่อมเกิดความสงสัยขึ้นเป็นธรรมดาเช่นเห็นนิมิตในรูปแบบ ที่ไม่ตรงกันบ้างปรากฏในอวัยวะ ของตนเองบ้าง ส่วนมากมากราบเรียนหลวงปู่เพื่อให้ช่วยแก้ไข และแนะนำอุบายปฏิบัติต่อไปอีกมีจำนวนมาก ที่ถามว่า ภาวนาแล้วก็เห็นนรกสวรรค์วิมาน เทวดาหรือไม่ก็เป็นองค์พระพุทธรูปปรากฏอยู่ในตัวเรา สิ่งที่เห็นเหล่านี้เป็นจริงหรือเปล่า หลวงปู่ตอบว่าที่เห็นนั้นเขาเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็น ไม่จริง ค่ะ หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่8แนะวิธีละนิมิต ถามหลวงปู่ต่อมาอีกว่านิมิตทั้งหลายแล หลวงปู่บอกยังเป็นของภายนอกทั้งหมด จะเอามาทำอะไรยังไม่ได้ ถ้าติดอยู่ในนิมิตนั้นก็ยังอยู่แค่นั้น ไม่ก้าวต่อไปอีก จะเป็นด้วยเหตุที่กระผมอยู่ในนิมิตนี้มานานแล้ว อย่างไร จึงหลีกไม่พ้น นั่งภาวนาทีไรพอจิตจะรวมสงบ ก็เข้าถึงภาวะนั้นทันที หลวงปู่โปรดได้แนะนำวิธีละนิมิตด้วย ทำอย่างไรจึงจะได้ผล หลวงปู่พูดว่า นิมิตบางอย่างมันก็สนุกดี น่าเพลิดเพลินอยู่หรอก แต่ถ้าจิตอยู่แค่นั้นมันก็เสียเวลาเปล่า วิธีละได้ง่ายๆก็คือ อย่าไปดูสิ่งที่ถูกเห็นเหล่านั้น ให้ดูผู้เห็น แล้วสิ่งที่อยากเห็นนั้นก็จะหายไปเอง หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่9เป็นของภายนอก เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 หลวงปู่อยู่ในงานประจำปีวัตถุมงคล วัดธรรมมงคลสุขุมวิทกรุงเทพมหานคร มีแม่ชีพราหมณ์หลายคนจากวิทยาลัยครู พากันไปถาม ทำนองรายงานผลการปฏิบัติวิปัสสนาให้หลวงปู่ฟังว่า เขานั่งวิปัสสนาจิตสงบแล้ว เห็นองค์พระพุทธรูปในหัวใจของเขา บางคนว่าได้เห็นสวรรค์ เห็นวิมานของตนเองบ้าง บางคนว่าเห็นพระจุฬามณีเจดีย์สถานบ้าง พร้อมทั้งภูมิใจว่าเขาวาสนาดี ทำวิปัสสนาได้สำเร็จ หลวงปู่ก็อธิบายว่า สิ่งที่ปรากฏเห็นทั้งหมดนั้น เป็นของภายนอก ทั้งสิ้น จะนำเอามาเป็นสาระที่พึ่งอะไรยังไม่ได้หรอก หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่10หยุดเพื่อรู้ เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2507 มีพระสงฆ์หลายรูป ทั้งฝ่ายปริยัติและฝ่ายปฏิบัติได้เข้ากราบหลวงปู่เพื่อรับโอวาทและรับฟังการแนะแนวทางธรรม ที่จะพากันออกเผยแผ่ธรรมทูตครั้งแรก หลวงปู่แนะนำอธิบายธรรมะ ขั้นปริมัตถ์ ทั้งสองผู้อื่นและเพื่อปฏิบัติตนเองให้เข้าถึงสัจธรรมนั้นด้วย ลงท้ายหลวงปู่ได้กล่าวปรัชญาธรรมไว้ให้คิดด้วยว่า คิดเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิด จึงได้รู้ แต่ต้องอาศัยความคิดนั้นแหละจึงรู้ บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของลูกในครั้งนี้ ลูกขอ น้อมถวายแด่พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ และหลวงปู่ดูลย์ อตุโล และพี่วันชิตาวันชานนท์กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของลูกในครั้งนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลูกและกัลยาณธรรมทุกท่าน ได้จิตพ้นทุกข์ถาวรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ